สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูผึ้งนะคะจะมาสอนการบริหารร่างกายในส่วนล่างกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วเราบริหารร่างกายในส่วนบนไปแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาบริหารร่างกายในส่วนด้านล่างกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเด็กๆจับที่ข้อเท้านะคะ แล้วนับ1ถึง10 นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เตรียมท่าต่อไปเลยนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปเลยค่ะ นั่งลงไปที่พื้นนะคะ แล้วก้มแตะปลายเท้าค่ะ นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พับขาไปด้านหลังนะคะ ก้มแตะปลายเท้าด้านหน้านับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปเลยค่ะ ปลายเท้าประกบชิดติดกันนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เงยหน้าขึ้นมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็บริหารร่างกายเสร็จแล้วตั้งแต่ส่วนบนลงไปถึงด้านล่างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย